ในเรื่องของเอ่อเอ่อมาตรการต่างๆที่จะพร้อมรับมือนะคะ แล้วก็อย่างที่ภาพที่ออกไปเมื่อวานนี้ก็เห็นว่าท่านท่านรองนายกนะคะแล้วก็ทางทีมฝ่ายกองทัพได้ไปคุยกับทางของกัมพูชานะคะ ก็มีการคุยกันก็ทุกอย่างก็ยังตอนนี้ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ ได้คุยกันว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยทุกทุกหน่วยทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางทางกองทัพเองหรือรัฐบาลเนี่ยเราปรึกษากันก่อนที่จะดำเนินการใดๆนะคะตลอด แล้วก็อำนาจไหนหน้าที่ไหนเป็นของใครเนี่ยเราก็คุยกันอย่างดี แล้วก็ทราบในหน้าที่ของตัวเองอย่างดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือความเป็นเอกภาพในการทำงานทั้งหมด เมื่อกี้ก็ได้มีคุยกับทางรัฐมนตรีทาง ดี อี ด้วยว่าก็ไม่อยากให้เกิด กระแส หรือว่าการปลุกปั่นใดๆที่เกิดขึ้นว่ารัฐบาลกับกองทัพนั้นมีปัญหากันจริงๆไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ทำงานแล้วก็ support สนับสนุนกันอย่างดีมาเสมอกองทัพก็สนับสนุนรัฐบาลรัฐบาลก็สนับสนุนกองทัพนะคะ แล้วก็มีอำนาจหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยก็เคลียร์กันให้หมดว่า ถ้าถึงหน้างานตรงนี้กองทัพสามารถตัดสินใจอย่างนี้ได้เลยหรืออะไรก็คือเคลียร์กันในเนื้องานทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ เจรจาหรือใน detail รายละเอียดข้างในเนี่ย ในการพูดคุยกันเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ แต่ในกรอบของความเข้าใจเนี่ยก็ก็เกิดความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีความรุนแรงที่ที่ขยายมากยิ่งขึ้น ทางกองทัพเองก็ยืนยันในส่วนของการ limit ความความรุนแรงปะทะความรุนแรงเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่รัฐบาลสนับสนุนอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะ
มติมติของสภาของสมชวันนี้มีมติอย่างไร
ให้ให้ประธานสมช.
ครับวันนี้ก็ได้พูดคุยกัน บนหลักการที่ว่าเราจะต้องยึดมั่นในหลักการปกป้องอธิปไตยของประเทศ แล้วก็ ดำรงความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศ แล้วก็เราได้พูดคุยกันกับทุกฝ่ายวันนี้หลักที่สำคัญก็คือเรามีสามด้านด้วยกันคือด้านต่างประเทศด้านกองทัพแล้วก็ด้านการสื่อสารนะครับก็ได้มีการปรับตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ได้มาร่วมกันทำงานได้มากขึ้น ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศโดยหลักเนี่ยเดี๋ยวผมให้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศแถลงนะครับส่วนกองทัพเนี่ยต้องยืนยันว่ากองทัพเราพร้อมนะครับในเรื่องการรักษาเอกราชอธิปไตยของประเทศและบูรณภาพบนเหนือดินแดนอันนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ได้คุยกันเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวผมจะให้ท่านรัฐมนตรีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดชี้แจงนะครับ ส่วนเรื่องการสื่อสารขณะนี้เราได้ตกลงกันแล้วกระทรวงต่างประเทศจะเป็นเจ้าภาพหลักนะครับในการที่จะดูแลโดยมีการประสานเอาโฆษกกระทรวงกลาโหมและโฆษกกองทัพบกเข้ามาร่วมกันด้วยกับกระทรวงดีอีนะครับแล้วก็จะดูแลเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดบรรยากาศที่ทำให้ การเจรจาหรือการหาข้อสรุป นะครับเกิดขึ้นยากลำบากนะครับเรียนยืนยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับสภาความมั่นคงเราได้ตกลงกันและเห็นพ้องต้องกันว่าเรื่องอธิปไตยเป็นเรื่องสำคัญหลักที่เราจะต้องดูแลอย่างเต็มที่จริงๆส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเราจะประคองให้มันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีและไม่ไม่เกิดการเสียประโยชน์ต่อทั้งประเทศเราในประเทศเราและก็เพื่อนบ้านทั้งหมดเพราะว่าเรายังมีภาระความจำเป็นที่ต้องร่วมมือกันอีกเพราะว่าความสัมพันธ์ทางชายแดนเนี่ยในทุกประเทศรอบๆเราเนี่ยมันมีเรื่องทั้งไซเบอร์มีทั้งเรื่องเศรษฐกิจมีทั้งเรื่องยาเสพติดเรายังต้องร่วมมือกันในทำงานปัญหาเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นความขัดแย้งอยากให้จำกัดวงให้มากที่สุดนะครับแล้วเราก็ได้ตกลงกันแล้วว่าเราจะไปสู่เรื่องประเด็นที่เราจะเจรจาอย่างไรเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีต่างประเทศจะชี้แจงนะครับเชิญท่านรัฐมนตรีต่างประเทศกับท่านผบ.ตร
ครับก็กราบขอบพระคุณท่านนายกครับท่านรองนายกก็อย่างที่ทั้งท่านนายกและท่านรองนายกภูมิธรรมได้ได้พูดนะครับว่า วันนี้มีการประชุมเพื่อให้เกิด บูรณภาพร่วมกันบูรณาการร่วมกันมีเอกภาพร่วมกันนะครับในส่วนของการต่างประเทศกับการทหารต้องไปด้วยกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ในส่วนของการ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นสิ่งสำคัญนะครับเนื่องจากทั้งสองประเทศเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นเราเห็นพ้องกันว่าในการเจรจากับทางฝ่ายกัมพูชาจะต้องใช้ กลไกที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเป็นหลักนะครับก็คือทวิภาคีในโดยเฉพาะยิ่งเป็นสิ่งที่ท่านผู้นำทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นก็คือการใช้ กลไกที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น เจ บี ซี อาร์ บี ซี หรือ จี บี ซี นะครับเป็นกลไกหลักในในขณะนี้และ เป้าหมายของการเจรจา โดยเฉพาะยิ่งในวันที่ สิบสี่ ที่จะเกิดขึ้นของระหว่างคณะกรรมการร่วมของทั้งสองฝ่ายก็จะต้องเน้นในเรื่องของจุดปะทะเพื่อแก้ปัญหาการกระทบกระทั่งกันเป็นหลักเสียก่อนนะครับในเรื่องอื่นเรายังจะไม่ให้ความสำคัญณขณะนี้จะพูดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่มีการเผชิญหน้าและลดความตึงเครียดใน <coughs> ในกรอบของกำลังทหารร่วมกันให้ให้เป็นเรื่องเป็นราวเสียก่อนแล้วในขณะแต่อย่างไรก็ตาม เจ บี ซี มีหน้าที่อยู่แล้วนะครับที่จะเจรจาเรื่องเขตแดนเพราะฉะนั้นก็จะดำเนินการไปพร้อมกันแต่ว่า priorities เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่จะพูดคุยเพื่อลดความรุนแรงแล้วก็ลดบรรยากาศที่จะมีการกระทบกระทั่งกันเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอเรียนว่าตรงนี้ตรงนี้เราจะใช้กลไกที่มีอยู่แล้วในเรื่องของทวิภาคีเป็นหลักเสียก่อนในส่วนของการชี้แจงก็ ทางท่านรองนายกภูมิธรรมได้พูดไปแล้วว่าจะมีการประสานกลไกร่วมกันทั้งของกระทรวงการต่างประเทศของกองทัพกองทัพบกแล้วก็ของ กระทรวงกลาโหมเพื่อให้การสื่อมวลสื่อสื่อสารออกไปให้กับประชาชนได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็อย่างที่ท่านรองนายกขอว่า การที่ข่าวสารเนี่ยฮะขอความกรุณาช่วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดกันมากมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้ครับขอเรียนว่าการต่างประเทศกับการทหารไปด้วยกันอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแน่นอนครับ
ขออนุญาตถามท่านนายกนะคะ
เชิญท่านสวทุกสุข
หารก่อนค่ะ
เรียนท่านผู้สื่อข่าวนะครับวันนี้อย่างแรกต้องเน้นย้ำเรื่องนี้ครับก็คือว่ากองทัพสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลในการแก้ปัญหาและคลี่คลายสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยสันติวิธีครับอันนี้เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองก็คือกองทัพได้ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในการรักษาอธิปไตยและคุ้มครองปกป้องประชาชนตามแนวชายแดนซึ่งได้ดำเนินการมาตลอดครับเรื่องที่สามวันนี้ในการประชุมผบ.เหล่าทัพนั้นเป็นการประชุมตามวงรอบปกติทุกสองเดือนนะครับซึ่งในวันนี้แน่นอนว่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ของไทยและกัมพูชาในลักษณะที่สนับสนุนแนวทางของรัฐบาลและแนวทางที่สมชที่การคุยกันวันนี้และเพื่อความโปร่งใสครับหลังจากประชุมเสร็จจะมี press release ออกมาว่าสิ่งที่ไปคุยกันเรื่องอะไรบ้างแต่ที่ไม่ได้เชิญนักข่าวเพราะว่าตอนนี้เราต้องทำงานแบบมืออาชีพครับในหลายๆเรื่องแล้วก็อยากให้เป็นการสื่อสารเป็นแนวทางเดียวคือกระทรวงต่างประเทศรัฐบาลนะครับรวมไปถึงกลาโหมดังนั้นกองทัพในฐานะผู้ปฏิบัติงานขออนุญาตว่าจะสงวนการให้ข้อมูลเฉพาะในเรื่อง press release ครับผมขออนุญาตมีเรื่องชี้แจงแค่นี้ครับ
ค่ะขออนุญาตขออนุญาตถามท่านนายกนะคะ ค่ะท่านนายก ขออนุญาตถามค่ะเรื่องอธิปไตยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟอะค่ะซึ่งซึ่งประชาชนในประเทศเนี่ยก็รอฟังอยู่ว่ารัฐบาลจะดำเนินการยังไงโดยเฉพาะว่าอ่าเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยคนในชาติก็รอฟังเรื่องนี้อยู่การรักษาอธิปไตยขณะที่คนข้างชาติก็เป็นเพื่อนบ้านตรงนี้ค่ะถ้าเกิดมีคนบุกรุกไปในบ้านจันทร์ส่องหล้าไปปักหลักอยู่ หรือว่าบ้านของท่านนายกเองเนี่ยท่านนายกจะทำยังไงโดยเฉพาะในเรื่องของสองร้อยเมตรที่มีข่าวว่าทางกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยมาตรงนี้ท่านนายกจะใช้วิธีการยังไงในการแก้ไขปัญหาให้มันรวดเร็วกว่านี้ค่ะ
เมื่อวานนี้มีการคุยกันแล้วนะคะที่ที่ไปคุยเนี่ย ในเรื่องของเอ่อ ที่ไปคุยกันตกลงกันนะคะแต่รายละเอียดในการดีเทลทุกอย่างที่คุยเนี่ยเราต้องเคารพกันทั้งสองฝ่ายว่ารายละเอียดให้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าอันนี้อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาทราบดีว่าเอ่ออยากได้เนื้อข่าวนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่คุยกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นไปด้วยโอเคความโอเคหมดการเจรจาและกองทัพก็ออกมายืนยันแล้วว่าตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างก็ เตรียมพร้อมทุกรูปแบบสำหรับการ สถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ซึ่งกองทัพเองเนี่ยทราบอยู่แล้วว่า เหตุการณ์หน้างานเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มันต้องปะทะหรือยังนะคะอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของกองทัพที่เราก็ให้ที่หน้างานเนี่ยต้องดูเลยว่า มันต้องปะทะหรือเปล่า แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องปะทะเนี่ย การที่เราจะปะทะไปเนี่ยมันเกิดความเสียหายมากกว่ามากกว่าแรงเชียร์ที่จะให้เกิดการปะทะ คือตรงนั้นเนี่ยมันต้องมันต้องใช้สันติวิธีให้ได้มากที่สุด ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครช้าในเรื่องนี้ค่ะ ทุกคนทำกันหมดแล้ว แล้วก็คุยกันหมดแล้ว แต่เลือกแล้วแต่